ขยับไปดูบรรยากาศการตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการนะคะ ในหลายพื้นที่ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย และยึดแนวทาง New Normal เพื่อป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ ที่หอประชุมอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีพลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมกับคณะ ไปตรวจเยี่ยมสังเกตการณ์การตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ ประจำปี 2563 ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกองพันทหารช่างที่ 202 กรมทหารช่างที่ 2สำหรับการตรวจเลือกทหารในปีนี้ยึดตามแนวทางมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตามที่สบคกำหนด โดยผู้ที่เดินทางมารับการตรวจเลือกทุกคนรวมทั้งญาติที่มาให้กำลังใจ จะต้องผ่านการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สวมใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่างทางสังคม รวมทั้งต้องสแกน QR Code ไทยชนะ ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสดังกล่าว และมียอดทหารกองเกินที่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกจำนวน 291 คน และต้องการทหารเข้าประจำการจำนวน 50 นาย ในจำนวนนี้มีชายไทยสมัครใจเข้ารับใช้ชาติแล้ว 22 คน